อาจารย์ครับเราเห็นแล้วว่าเมื่อสหรัฐเริ่มมีปัญหากับมิตรประเทศหลาย ๆ ประเทศ โดยเฉพาะการ trade war กับจีนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับทำให้จีนเนี่ยเริ่มปรับตัวและประจวบกับสถานการณ์ยูเครน ต้องบอกอาจจะเป็น disruptive เอ่อ energy tools อันหนึ่งแล้วนะทำให้ทุกคนเนี่ยคิดว่าจะต้องช่วยตัวเองในเรื่องของการ trade เป็น local currency โดยเฉพาะหยวนมีบทบาทมากในตลาดโลกนะครับอาจารย์ครับเพราะเขามีตลาดทั่วโลก Yuanization ตรงนี้จะเกิดขึ้นได้อย่างมีผลสำเร็จหรือว่ามีมีพลังมหาศาลยังไงครับอาจารย์ครับ
อ๋อครับ ผมคิดว่า Yuanization เนี่ยคงจะมีบทบาทเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าคงจะค่อยเป็นค่อยไป
อ่ะ
นะครับ ด้วยเหตุผลหลายด้านนะครับ ถ้าเราวิเคราะห์เฉพาะเหตุผลทางเศรษฐกิจเนี่ยเราก็จะเห็นเลยนะว่าต่อไปเนี้ยการทำให้เงินหยวนผงาดขึ้นมากลายเป็นเงินตราสกุลหลักที่เพิ่มมากขึ้น คือในช่วงที่ผ่านมาก็ก็ได้เป็นแล้วนะหลังจากที่เงินหยวนเนี่ยได้เข้าไปในตะกร้า
Basket currency อ่า
ของ เอส ดี อาร์นะฮะ
อ่าอ่าอ่า
นะครับของ ไอ เอ็ม เอฟ นะฮะเป็น
อ่า ตะกร้าแลกเปลี่ยนเงินตรา
เป็นสกุลที่ห้านะฮะนะครับ
ครับครับครับ
เดิมมันก็จะมีดอลลาร์สหรัฐมีเงินยูโรมีเงินปอนด์สเตอร์ลิง
ครับ
มีเงินเยนญี่ปุ่นนะแล้วก็ตามด้วยเงินหยวนนะฮะนะครับแต่ผมว่าต่อไปเนี้ยจะมีบทบาทเพิ่มมากขึ้นเพราะเราก็จะเล็งเห็นแล้วว่าจีนเองต่อไปเนี้ยนะฮะคงใช้วิธีการการทำให้เงินหยวนเนี่ยผงาดขึ้นมาโดยใช้ภาคเศรษฐกิจจริงเป็นตัวจูงการใช้ภาคเศรษฐกิจจริงเป็นตัวจูงไม่ใช่อะไรครับหนึ่งใช้บทบาทของการค้าต่างประเทศระหว่างจีนกับคู่ค้านะครับที่ประเทศทั่วโลกขนาดนี้ก็มักจะมีจีนเป็นคู่ค้าหมายเลขหนึ่งเนี่ยเป็นร้อยๆประเทศทั่วโลก
อ่าอ่า ครับ อ่า
นะครับที่ทำให้โอกาสในการใช้เงินตราสกุลท้องถิ่นกับเงินหยวนเนี่ยนะมีโอกาสเพิ่มมากขึ้นแต่อาจจะไม่ใช่เกิดขึ้นทันทีกว้างขวางทั่วทั้งโลกนะแต่จะเกิดขึ้นในกลุ่มประเทศที่ศักยภาพสูงก็คือมีความเป็นเศรษฐกิจที่เกื้อกูลกันระหว่างจีนกับประเทศคู่ค้าเหล่านั้น
อืม ครับ
ตัวอย่างเช่นเลยครับบรรดาประเทศที่ขายทรัพยากรธรรมชาติเช่นประเทศที่ขายพลังงานในตะวันออกกลางนะครับรัสเซียนะฮะหรือว่าในเอเชียกลางนะครับประเทศเหล่านี้นะครับมีรวมกันแล้วเนี่ยไม่รู้ตั้งกี่สิบประเทศนะที่ล้วนแล้วแต่มีจีนเป็นตลาดอันดับต้นๆของโลกทั้งสิ้น
ครับ อืม ครับ อืมอืม
นะครับไม่ว่าคุณจะขายเรื่องของน้ำมันดิบก็ดีขายแก๊สธรรมชาติก็ดีนะครับขายถ่านหินก็ดีและโดยโดยเฉพาะอย่างยิ่งขายบรรดาพวกแร่ธาตุต่างๆพวกแร่เหล็กก็ดีทองแดงนิกเกิลอะไรทั้งหลายนี่นะฮะเยอะแยะมากมายนะนะครับที่จีนเนี่ยเป็นโรงงานแห่งโลกเป็นศูนย์กลางของห่วงโซ่อุปทานโลกนะฮะก็ต้องการสินค้าต่างๆเหล่านี้มากนะฮะฉะนั้นเราจึงไม่น่าแปลกใจว่าตอนนี้นะการเกิด
ครับครับ
Yuanization หรือว่าการพังงาดขึ้นมาของเงินหยวนเนี่ยนะครับมันจะมุ่งไปสู่บรรดาประเทศที่เป็นคู่ค้าหลักหลักทั้งหลายของของจีนนะฮะ
อืม
อันดับแรกเลยก็คือระหว่างจีนกับรัสเซีย
อ่า
นะที่มีการจับคู่ค้าโดยใช้หยวนกับเงินรูเบิล
อ่า
นะครับ สกุล สอง อาร์
อ่า
อ่าอ่าหยวนก็คือเหรินมินปี้นะนะครับ
เรนเรนเมนบี้อ่าอ่า
อ่ารูเบิลของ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 รัสเซียนี่นะฮะ
กับรูโบอ่าอ่า ครับครับ
ซึ่งมันเข้าเข้าขาเข้าคู่กันมาก
อ่า
เพราะอะไรครับประเทศหนึ่งขายทรัพยากรธรรมชาติ คือขายพลังงานขายแร่ธาตุขายอาหารนะฮะพวกธัญพืชต่างๆนะครับส่วนอีกประเทศหนึ่งเป็นผู้ซื้อนะและขณะเดียวกันอีกประเทศหนึ่งเป็นผู้ซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค
อืม
ซื้อเครื่องจักรอุปกรณ์ต่างๆนะครับซื้ออะไรต่างๆที่เกี่ยวพันกับเรื่องภาคการผลิตภาคอุตสาหกรรมต่างๆจีนก็เป็นผู้ขาย
อืม ครับครับ
นะครับ